ร่องน้ำแดง
จะ เหนียวจริงหรือไม่ครับสำหรับเจ้าพ่อ
พรพระพิมล
ลือคำหาญครับ
น้ำเงิน
ในเมื่อเที่ยวนี้
เจ้าพ่อลือคำหาญครับเที่ยวนี้
ทางฝั่ง พรพระวิมลจะขอมีเที่ยวสาม ดูนะครับว่าจะทำได้หรือไม่
เที่ยวสองนะครับรอบสอง
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ของคู่นี้
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเรือครับเชิญครับ คำเปลวล่องลมครับ เชิญครับเทวรินวารีครับ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วขุนราชนาวีเชิญ เจ้าพ่อลือคำหาญครับเที่ยวนี้ชนะอีกหนึ่งเที่ยว ก็จะไปยืนเรือชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แต่ถ้าหากว่าพร พระวิมล ขอล้างหน้าล้างตาล้างอายได้ในเที่ยวนี้ ก็ต้องมีเที่ยวสามนะครับแต่ถ้าหากพรพระวิมลพ่าย ก็ต้องมาชิงอันดับสามประเภทต่อนะครับ เอาแล้ว นาทีระทึกใจใกล้เข้ามา ดูตามสายตาแล้วกรรมการสั่งลงพายแล้ว ร่องน้ำแดงฝั่งบ้าน พรพระวิมล
แดงพรพระพิมล
ร่องน้ำเงินฝั่งตรงข้าม
น้ำเงิน
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อลือคำหาญ
ลือคำหาญ มาดูที่ว่าเรือพระ
เที่ยวสองครับ
เจอเรือเจ้าพ่อ ใครมันจะแน่กว่ากันครับ ยิงแล้ว โอ้ กรรมการสมาคมลงพายแล้วก็
มาแล้วจ้า
มาแล้ว เที่ยวที่สองและมอบรองชนะเลิศประเภทถ้วยกอระหว่างร่องน้ำแดงเรือทีมไม่ธรรมดาเดินทางมาจากวัดศรีบุญเรืองจังหวัดมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเจอใครไม่เจอเจอกับเจ้าพ่อ ลือคำหาญจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกับพรพระวิมลร่องน้ำแดงฝั่งนี้ทำกันตะวันพายการขึ้นมาดูตามสายตาว่าพรพระวิมลไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ไม่เกรงศักดิ์ไม่เกรงสีไม่เกรงบารมีเรืออุบลแล้วไม่ในเมื่อเจ้าพ่อลือคำหาญก็บอกว่าสู้ตายสู้ตายสู้ตายถวายเวรไม่เที่ยวนี้เจ้าพ่อลือคำหาญร่องน้ำเงินเริ่มเหลือนิดเริ่มไม่ได้เลยดูที่ว่าจะเหนียวล้นลงมาเหนียวล้นลงมามากน้อยสักเท่าไหร่แต่ดูตามสายตาว่าเจ้าพ่อลือคำหาญเริ่มจะตีแรงแซงหนีเริ่มจะตีแรงแซงหนีพรพระวิมลไล่กอดคอไล่กอดคอตั้งลำตั้งลำได้หรือไม่ได้
พอตั้งลำได้หรือไม่เอาเลยผ่านโค้งมาแล้วก็ตั้งลำได้แล้วเข้าสู่ทางตรงในขณะนี้พรพระวิมลพรพระวิมลจะทำได้หรือไม่หรือจะเป็นเจ้าพ่อหรือพานเจ้าพ่อหรือพานในเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้เอาแล้วไงเอาแล้วไง ตลกโกสนามนั้นเข้ามาหวยมือตาลงไปเรือแดงหลักไปกันแล้วมาเอาไว้เจอกันกระโดดอ่อนพอกันอยู่ดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครเป็นใครใครเป็นปูจ้าใครเป็นญาติเป็นนายอำเภอยังไม่ทราบได้
เลยยังไม่ทราบได้ดูตามสายตาในเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสำคัญจะมีเที่ยวกลับสายน้ำได้หรือไม่พรพระเจ้าพ่อลือคำหานดูตามสายตาในว่าเจ้าพ่อเรือขยับจะมาออกมาก่อนเรือคนโตโยกไม่พายเลยเว้ยโยกไม่พายคุมเชิงแล้วเจ้าพ่อลือคำหานเบื้องน้ำน้ำเงินว่าจะไงทะยานออกมาก่อนพรพระเงิน ตามมาเรื่อยๆ
เอาละครับตามมาเรื่อยๆสถานการณ์เรือเป็นแบบนี้เรียบร้อยครับไม่ไหวครับเกิดอาการช็อกครับแม่ทางฝั่งพรพระวิมลครับเดินทางมาไกลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแฟนเรือด้วยในเมื่อเที่ยวนี้สู้แล้วครับสู้ไม่ไหวครับก็เลยปล่อยให้เจ้าพ่อลือคำหานนั้นปลดเกียร์ว่างจูงมือถือแขนเขา
เส้นชัย
ครับเรือเข้า เส้นชัย
สู้ไม่ไหวนะครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรติมิรอช้า จับธงชันมาแล้วชักไม่ออกอีกแล้ว
เจ้าพ่อลือคำหาญชนะครับ